ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกประจำวันที่ 7 เดือนตุลาคมวันนี้ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีกันหน่อยครับกับช่วงสายของวันนี้ครับเมื่อล่าสุดกับทางด้านรองประธานสโมสรหนองบัว พิชญ เอฟซีหรือทางด้านมาดามจอยครับออกมาอ้อนวอนฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกครับให้เลื่อนโปรแกรมไทยลีกนัดที่ 8 ครับเกมที่ทีมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดลบิด BG ปทุมยูไนเต็ดออกไปก่อนครับเพราะในตอนนี้ครับแฟนบอลและชาวจังหวัดหนองบัวลำภูครับยังไม่สามารถทำใจกับเหตุการณ์กราดยิงสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นได้เลยครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านมาดามจอยได้ออกมายอมรับเปิดเผยเลยครับว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญวันนี้ส่งผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงต่อพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูและแฟนบอลทุกคนในสโมสรรวมถึงทั่วโลกเราจะจัดการแข่งขันในวันเสาร์ที่พิชญสเตเดียมกันได้อย่างไรทั้งที่สภาพจิตใจครับมีแต่ความหดหู่ไม่ว่าทีมไหนจะยิงเข้าหรือทีมไหนจะเป็นผู้ชนะจะดีใจได้อย่างไรถ้าพิชญสเตเดียมครับและทุกพื้นที่ของหนองบัวลำภูเต็มไปด้วยคราบน้ำตาของพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูฟุตบอลครับมีเพื่อสร้างความสุขให้ผู้ชมแต่เราจะจัดการแข่งขันบนพื้นที่ของหนองบัวลำภูที่มีแต่คนหัวใจแตกสลายได้จริงๆหรืออยากฝากถึงผู้ใหญ่ครับที่เกี่ยวข้องให้ทบทวนเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับและสำหรับโปรแกรมของไทยลีกนัดต่อไปของหนองบัว พิชญ เอฟซีครับอย่างที่บอกไปครับก็ได้ต้อนรับการไปเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดที่สนามพิชญสเตเดียมนัดที่ 8 ครับในวันพรุ่งนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตรงต้องมารอดูกันเลยครับว่าจะเลื่อนการแข่งขันหรือไม่เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ของช่วงสายวันนี้ครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกแต่เป็นชุดU23 ปีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านโค้ชแบนตตะวันศรีปานครับกำลังที่จะกลายเป็นกุนซือของทางด้านช้างศึกชุดU23 ปีนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับได้มีการคาดการณ์เลยครับว่าทางด้านโค้ชแบนตตะวันศรีปานครับอดีตทีมชาติไทยครับเจ้าของฉายาสุภาพบุรุษลูกหนังที่กวาดความสำเร็จมามากมายกับการเป็นนักเตะโดยเฉพาะในนามทีมชาติที่จะได้รับมอบหมายให้ภารกิจสำคัญคุมทัพในฐานะกุนซือใหม่คนใหม่ของทางด้านช้างศึกU23 ปีนั่นเองนะครับและโดยทั้งนี้ครับคาดการณ์เลยครับว่าน่าจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเพื่อที่จะคุมทีมชาติไทยชุดU23 ปีทำภารกิจU23 ชิงแชมป์อาเซียนเอเชียซีเกม 2023 ที่กัมพูชาและทางด้านเอเชียนเกมครับและโอลิมปิกเกมโดยมีการคาดการณ์เลยครับว่าสตาฟโค้ชจะเป็นโค้ชหลังอิสระศรีเทโลนั่นเองนะครับและสำหรับกุนซือก่อนหน้านี้ของทีมU23 ปีของทีมชาติไทยครับล่าสุดก็คือโค้ชโยงวรวุฒิศรีมาคะครับและก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านอากิระนิชิโนะอเล็กซานเดกามามาแล้วเลยครับและอย่างไรก็ตามนั้นครับล่าสุดกับทางด้านโค้ชแบนครับก็ได้เป็นผอ.เทคนิคของทางด้านสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดหลังก่อนหน้านี้ครับเป็นกุนซือใหญ่ของแข้งเทพโดยเคยพาเมืองทองยูไนเต็ดครับได้แชมป์ไทยลีกมาแล้ว1สมัยและปัจจุบันครับมีดีกรีโค้ชโปรไลเซนส์อยู่ด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่3ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับออกมาเชื่อมั่นว่าทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับจะเจรจาขอนักเตะช่วยทีมชาติไทยครับป้องกันแชมป์อาเซียนได้อย่างแน่นอนเลยครับ โดยสำหรับความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับที่มีทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกลุ่มทัพโดยมีทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมเตรียมที่จะมีโปรแกรมลุยศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ3ครั้งที่ 14 และรายชื่อใหม่คือรายการ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ระหว่างที่ 20 ธันวาคมจนถึงวันที่ 16 มกราคมปีหน้าซึ่งทางด้านทีมชาติไทยครับในฐานะแชมป์เก่าและแชมป์ 6 สมัยรายการนี้ครับอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียกัมพูชาและทีมรอบคัดเลือกครับติมอร์เลสเตหรือบรูไนนั่นเองนะครับ และซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับเฮดโค้ชใหญ่ของทางด้านช้างศึกชุดใหญ่ครับเตรียมที่จะตระเวนไปดูฟอร์มนักเตะไทยลีกอีกครั้งครับหลังศึกไทยลีก 2022 จะกลับมาฟาดแข้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้และจะจบไว้ในวันที่ 27 พฤศจิกายนหรือนัดสุดท้ายของเลกแรกก่อนที่จะพักเบรกให้กับทัพช้างศึกไปบู๊ศึกเจ้าอาเซียนซึ่งเฮดโค้ชวัย 46 ปีครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เช่นกันแหละครับโดยจากนั้นมาโน่ โพลกิ้งครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าไทยลีกจะกลับมาเตะอีกครั้งถือเป็นเรื่องที่ดีในช่วง 2 เดือนเต็มจากนี้ไปครับผมและทีมงานก็จะพยายามดูฟอร์มนักเตะทุกคนให้ทั่วถึงและหวังที่จะได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามครับเรื่องของรายการ AFF ครั้งนี้ครับต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องยากในการเลือกตัวผู้เล่นเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ซึ่งอยู่เหนือการควบคุมแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะผู้เล่นที่อยู่ในเจลีกอย่างทางด้านชนาธิปสรงกระสินธ์สุภโชคสารชาติและทางด้านชัยวัฒน์บุริชาติครับจะต้องเข้าสู่ช่วงปรีสั้นกับต้นสังกัดอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับเชื่อมั่นในตัวของคุณแป้งผู้จัดการทีมที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรและจะช่วยพูดคุยให้กับนักเตะมาร่วมทีมได้ซึ่งมีเวลาอีก2เดือนที่จะวางแผนกันแหละครับและทั้งนี้ครับในส่วนของสำหรับโปรแกรมของช้างศึกชุดใหญ่ครับในเวทีอาเซียนจะประกอบไปด้วยวันที่ 20 ธันวาคมครับจะพบกับตีมอร์เลสเตหรือทีมชาติบรูไนในวันที่ 26 ธันวาคมครับจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ 29 ธันวาคมครับจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียและวันที่ 2 มกราคมครับในบ้านจะพบกับกัมพูชานั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 4 ครับเราวกกลับมากันที่ไทยลีกกันหน่อยครับมากันทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดกับทางด้านเดนิส มูริโล่ครับและทางด้านฟาอิก เจฟฟี่โบเกียออกมาซ้อมเต็มรูปแบบเลยครับลุ้นที่จะช่วยชลบุรี เอฟซี ในการบุกไปเยือนจงอังพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนั่นเองนะครับโดยสับทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซี ครับจากฝูงในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับได้รับข่าวดีเลยครับหลัง2นักเตะอย่างทางด้านเดนิส มูริโล่และฟาอิก เจฟฟี่โบเกียคืนทัพลงซ้อมพร้อมกับผู้ร่วมทีมชลบุรี เอฟซี แบบ 100% แล้วแหละครับโดยทั้งคู่ครับก็ยังไม่เคยได้ลงสัมผัสเกมในไทยลีก 1 2022 มาเลยครับหรือแม้แต่นาทีเดียวเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บและยังไม่ผ่านความฟิตโดยในรายของทางด้านฟาอิก เจฟฟี่โบเกียบางเกมก็มีชื่อในมานั่งสำรองแต่ฝั่งของทางด้านเดนิส มูริโล่นั้นครับไม่มีชื่อตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเฉือนชนะหนองบัว พิชญ เอฟซี 2-1 แล้วแหละครับ แต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทั้งคู่ครับก็ได้สลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับและพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเลือกใช้ในเกมต่อไปที่จะต้องบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดนั่นเองนะครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับอย่างที่บอกไปของฉลามชลชลบุรี เอฟซี ครับจะมีคิวทำศึกฟุตบอลไทยลีกครับโดยจะบุกไปเยือนจงอังพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับ 12 ของตารางที่สนามอบจ.ขอนแก่นในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ